สอง
นี่ครับ
เชิญครับ ขอเรื่องก่อนนะครับจัวหนึ่งจัวสอง
ครับผม
อืม นี่มันอะไรกัน นี่
อืม
ผ่านเลยครับ
โจทย์ครับ <coughs> สีไรไหมสีไร
โอ้ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นอย่าเพิ่งตีไลท์
อ่ะลองลองก่อนลอง ผมลอง test ระบบก่อน
ได้ครับ
test ระบบ อันนี้
ไม่ทำอะไรครับผม
อุ้ย อ่ะ สั่งหน่อย
เอาเลย
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยแห้งเกิน อ๋อ มีตัวหนึ่ง
โอ้ได้สองใบ
โอเค
มีให้ชุบไหม
อืม
ไม่มีไหมไม่มี
มันเลือกได้ว่าผมจะเอาอันนี้ขึ้นหรือจะชุบ
อ๋ออ่ะอันไหนเกิดก่อนก็ได้ใช่ไหมได้เลยครับ
ผมชุบดีกว่า
อ่าได้เลยครับผมจะเอาสี่บ้านเลยเหรอพี่
อืม เออ เอาหมดอ่ะ เอ้ยผมไปเอาหมดจริง เอาหมดจริง
เอาหมดจริงเหรอแล้วหมดมือจริง
<laughs> เอาเอาหมดเลย
ได้อ่ะตัวอ่ะเอฟเฟกต์ไหมตัวนี้
ใช่ใช่กดกด
อ่าได้เลยครับผม
เฮึบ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 อืมได้เงินทอนไปหนึ่ง
อืม ได้เลยครับอุ้ยถือไว้กันตายแล้ว
โอเค ไปเถอะเลย
ครับผม
ไปแวนแวน
ตัวที่หนึ่งก่อนที่หนึ่งก่อนเข้า
นี่เนี่ย
โอ้โหไม่เคยได้ใช้เลยโดม
อันนี้หก
อันนี้ก็หกใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม เจ้ากล้า
เจ้ากล้าส่งลงนรกโอเค เฮ้ยเรียกแล้ว เออ เอาอีกสักตัวหนึ่งอะ ซิ่งซิ่งซิ่ง
จ้าตัวหนึ่งเขาเดินตัวหนึ่งครับผมแล้วก็ผู้จ้างตัวอีกหนึ่ง
โอเค โอเค อ่า ข้ามโดม โอเค
โอเคผมใช้เป็นตึ๊ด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  โอ้พลังเขาหกด้วยอืมต้องไปแล้วแหละเราต้องไปแล้วต้องพุ่งทะยานแล้ว
เฮ้ย
ทิ้งสองเจมครับลงฮอนฮอนเสิร์ตนายขอลำหน่อย
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผม
ในมือเขาอีกใบก็คือเสียสละชีพ
เฮ้ย รู้ได้ไง
เอาเมื่อกี้โชว์ขึ้นมาแล้ว
<laughs> อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวผมเล่นยาวผมขอเดี๋ยวค่อยตัดทีเดียวเนาะ
โอเคโอเค โอเค
อันนี้ อืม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 ตึ๊ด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  อ่ะทิ้งสี่เจมครับผมลงปิก
ครับผม อ่า ปิกได้
โมสามเอ้ยต้องสับก่อน
ได้ครับ
พอต้องโม
อันนี้ damage อาวุธห้า บวกสองบวกสองนี่จากเบรก damage แล้วก็เอาที่ นี่ครับ เดี๋ยวผมรอ mechanic ใหม่ในประเทศ
<laughs> ได้เลยครับโมสามเนาะ
เอา
หนึ่งอุ๊ย อุ๊ย
โอ้ย
โอ้โห
มันมีอุบัติเหตุ
รู้เรื่อง
ไปเก็บวนเอา
ไม่เก็บไม่ได้ด้วย
อ๋อไม่มีอวตารโอเค
ไม่มีให้เก็บ
โอเค โอเค
ผมเปลี่ยนแผนเลยเปลี่ยนแผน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 
คือลงเปอร์ไง ลงเปอร์ก็ได้ เอ้ยเดี๋ยวแรงก่อน
อ่า land โอเคผมลืมเก็บ land ขอโทษครับ
ใช่ใช่ใช่ นี่ไง เดี๋ยวผมรอ mechanic ในประเทศมาเอาลง
<laughs> เอาไปเลย
<laughs> หาวิธีเอาออกก่อน
เอาที่เอาจากเกมไปเลย
เออ
อืม
ขอแบบเนเทศการ์ดหนึ่งใบบนสนามฝ่ายต่อสู้นี่
<laughs>
เออ ไปเลย
เหมือนจะมีอยู่นะ มีไหม
มายังไม่มานี่
เห็นไม่มาเนาะ
ยังยังยัง
อืมเขาตัวใหญ่จังเลยอ่ะ อืมเขาตัวใหญ่จังเลยอ่ะ แย่เลยผิดแผนเลยอ่ะ
ไม่เข้าครับเพียงแต่ว่าไปได้ครับขอรับเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดู skill มองอีก skill
ปึ๊บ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  ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็ต้องเล่นอยู่ดี <laughs> อ่ะไปแลนได้ไหมครับ
อืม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  ครับผม
ลงสามเจมอ่ะผมทิ้งคู่นี้เลยปึ๊บ
อ่าฮะเติมเติมเติม
อืม
อ่าฮะ
เอฟเฟกต์โม่ครับ
ครับผม
โม่หนึ่ง โม่สองโม่สามโอเค
เก็บได้เลยอย่างเงี้ย
เก็บได้แล้ว
โอเค
เอฟเฟกต์หรอ ดูหลุมก่อนนะตึ๊ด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  อ่าเต็มด้วยถ้าลงมาท่านี้ อืมตอนนี้จะเป็นห้า ขอดูในหลุมหน่อยนะครับ
ครับผม
จึ๊บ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 ชีกุลมีอยู่หนึ่งตัว ผมอยากให้พี่ได้จั่วใหม่
เฮ้ย
<laughs> ผมเยี่ยมรถสารเลย
เฮ้ยมาอีกแล้วอ่า
โอเคออกมาตัวเดียว
ครับผม
ออกมาเป็น แม่น่ะ
อือฮึ
เก็บชีกุลเข้าเด็กใต้เด็กครับ
ใต้เล็กเลย
ใช่ครับลดพาวสอง
โอ้ย
เหลือสี่
ครับผม ไอ้ความสามารถไม่น่า
ใช่ครับ
ซึ่งว่าเชิญมาแบบไหนก็ได้อ่ะฮะ เออโอเค
โอเคแล้วก็ตัวนี้ power เพิ่มเป็นห้าตัวนี้มันลดไปสองเหลือสี่อ่ะเอฟเฟกต์แลนท้าสู้
อือฮึ เหลือสี่ ครับผม
ท้าสู้ชีกุล
เอ๊ะกดอันนี้หรือยัง ยังไม่ได้เก็บปะ
เปิดอะไรเอ่ย เอ้ยไม่ได้เก็บขออภัยลืมลืมลืมขอเก็บก่อนเต็มเด็กเลยนี้คราวนี้หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ อ่า
สองสาม สี่ ห้า อืมอืมต้องมีหรือเปล่า อืม
อืม
อุบัติเหตุสองใบ
ยากยากยากโจทย์ไม่เจอหรอกยาก ยากเกิน
ผมแอบใส่มาสี่ใบนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เนาะเล่นเล่นอันนี้แล้วแบบเนียนด้วย ในนรกนับไม่ได้
หาไม่เจอเข้าหมด
อ่าไม่เจอ จับไม่ได้ อันนี้
ผมเจอหนึ่งครับ
เฮ้ย
ฮึบ
ท้าต่อยตีได้แล้ว
ใบที่แบบเหมือนจูอามอนนะพี่
อ่า แพงแพง
ยิงยิง
ตีกัน
ยิงครับสัตว์ท้าสู้งานไรหนึ่ง
โอ้ย อ่ะ
อืม ตี
โอ้ย
โหมบ้านตี
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะ
ตี
เอาคืนอ่ะ
เดี๋ยวไอ้มันก็คือใบสละชีพ เขาจะได้จั่วเยอะไปนะ ผ่านแล้วแค่นี้ครับผม
สองใบ มะนาวตัวหนึ่งครับ ไม่นะโดม โดมโดมโดมเจมเยอะมีไฟย่ายเก็บ
ได้เลยครับ
ผม ใจน้อย
ได้เลย ชิกาลุน
จับครับ อ่าหนึ่ง ไม่ชีกรุน
ได้เลย
เฮล่า วิลเลมันไม่แบงครับ
ครับ
top deck ครับเฮ้ย อุ้ย top deck เลย
<laughs>
ผมเอาเยอะ
ได้เลยห้าใบ
ห้า เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเคเก็บ
เออเอาห้าไปก่อน
ได้ครับ
โอเคครับไปนี้ครับเอฟเฟกครับ
อืม
รีสปอนเอากลับขึ้นมือครับ
อุ๊ยแหลนโดนทับแล้ว
อ่า สาสละชีพครับเรียกหนึ่งตัว
ชิกรุน
ซิกุลครับอันนี้บังคับทำเหมือนกันสเกล ลงโอ
ได้เลย
โอเค อ่ะผมเปลี่ยนก่อนเผื่อได้เฮล่าอีกตัวนึง
ได้เลยครับผม
<laughs> ไม่ชอบใจเลย
โอ้
ซิกุลโพลิสูบครับ
ย
หนึ่งสองสามโอ้โห โอเคครับโอลุนกลับขึ้นมือครับอามอนลง
ได้เลย อามอนโอ้โห
ซิกุลลง
ได้เลยครับ
โอเคสามัคคีมอบให้แก่ ซีกุล
ได้เลย
โอเคซีกุลมีสามัคคี อืม battle เลย ต้องเอาเปอร์ออกก่อนต้องเอาเปอร์ออกก่อนต้องเอาเปอร์ออกก่อนอามอนตีใส่เปอร์
ครับผม
โอเคครับโอลุนตีใส่ ฮอน
เอื้อ หมดบอร์ด
ตีใส่
เอื้อ
ตีใส่
เอื้อหมดบอร์ด
โอเคผ่าน
จัวหนึ่งอืม อืมสี่ตัวด้วย แล้วเราไม่มีแลน อุ๊ยแพ้
ไหลสาม
ในสามแล้วเราลงมาเคลียร์เขาตัวหนึ่ง เราก็หมดมืออยู่ดี อามนุษย์ดัดแปลง
ได้ครับชุบ
ทิ้งใบหนึ่ง
ชุบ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  ทิ้งวุฒตัวเลยเหรอไม่เรียกเหรอ
ไม่ <laughs> ซูเปอร์อะ
อืมเปิดเปิดเปิด
ตี
ตีเอาโอเคครับ
ผ่านมือไปเดียว
เออ โอกาส ผมจะเรียกมันว่าโอกาส
แย่แล้ว
ขอเลยมีซุป
ได้เลยครับ
เฮึบเฮึบ เฮึบโอ้โหพี่ฟอยครับกลับขึ้นมือครับ
ได้เลย
ตอนนี้เป็นเจ็ดแล้ว ผมคิดก่อนนะว่าผมจะตียังไงให้ตาย <laughs> ทำทำได้
<laughs> สละชีพยิงเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ประตู
เอาเติมเติมของเลยเติมของ
ชายเลย
โอ้ยโอ้โหเสียอ้าวคราวนี้ไม่เหลือเลยสักอย่าง
ผมตายยัง ผมตายไหม
ไม่ตาย อันนี้อ่ะ
โอ้โหเต็มบอร์ด
วนของอีก เฮล่าเฮล่า
ได้เลยครับ
แล้วก็สกราว โอ้โอ้โอ้ สกราวแล้วก็ โดนไปแล้วใช่ไหมเฟย่ากลับไป นี่ครับตัวหนึ่ง
ได้เลยครับ
จวนหนึ่งแล้วผมจะได้ของเคลียร์บอร์ด
ได้เลย
<laughs> แล้วมันจะชนะเกมนี้ตอนนี้
เออ ยัง ยังอยู่ เงียบเงียบยังอยู่
แล้วเธอ
ขอรอดอีกนิดเดียว
เจ็บใจ
เออ
ได้เปรียบเยอะพัน
อุ้ยได้เปรียบเยอะไม่ให้จั่วด้วยจั่วหนึ่ง
ได้ได้เปรียบเยอะพัน
จั่วสองจั่วสามโอ้ยชีด
ต้องใช้หลายอย่างต้องใช้แลนต้องใช้อะไร หลายอย่างเกิน
อืม ไม่พอด้วย ถ้าลงไปเคลียร์เคลียร์ได้สองเหรอ ไม่พอด้วยเนี่ย
<laughs>
โอ้โหมันมันเราเอาเอาชีวิตรอดไปวันๆเลยตอนเนี้ย ก็ต้องลองอ่ะคนเรามันก็ต้องเล่น
อ่าฮะ
อืมห้าเจม
โอ้ยแพง
นวง
โอ้ยหน่วง ไม่มีมือ
ยานอยู่ในเด็กเอาในเด็กครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่มีมือ
ไม่มีมือให้ทิ้งดูดไม่ได้
ไม่มีมือให้ทิ้งดูดไม่ได้เคลียร์ได้แค่ตัวเดียวด้วย
ครับผม
แล้วจะโดนเขากระทืบเพลินหน้า จะตีไปจะตายเลยก็ได้ใครจะรู้ อืมอืมอืม ผ่านเลยครับมือหนึ่ง แพ้แล้ว แพ้แล้วขอบคุณครับได้เลยขอบคุณครับ
ได้ตายเลยครับครับ
เออ